สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองวรรณการนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ สิ่งที่นายเรดาริโอนะครับมหาเศรษฐีนะมองเห็นนะเป็นหนึ่งใน สามเรื่องนะครับในกรอบนะที่เขามองเห็นนะถึงเป็นสิ่งที่เป็น แรงขับเคลื่อนนะครับ ทิศทางนะของโลกนี้ในทศวรรษนี้ เรื่องที่หนึ่งได้พูดไปแล้วนะครับถึงเรื่องของปัญหาขาดดุลงบประมาณนะการพิมพ์เงิน และพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะครับอันนี้ก็จะมาพูดถึงในเรื่องที่สองนะครับในกรอบ ก็คือเรื่องของ ปัญหาช่องว่าง นะความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจการเมืองสังคมนะครับและความขัดแย้งนะที่ นายเรดาริโอมองเห็นนะครับ นะมัน มาย้อนนิดหนึ่งนะครับว่าทางพิธีกรนะครับได้พูดถึงกรอบนะการมองของนายเรดิโอสามเรื่องนะเรื่องแรกคือการขาดดุลงบประมาณที่ใหญ่และการพิมพ์เงินเรื่องที่สองคือเรื่องความไม่เท่าเทียมความไม่เสมอภาคความเหลื่อมล้ำนะครับจะสร้างความขัดแย้งภายในและความไร้ระเบียบทางการเมืองและสังคมและเรื่องที่สามคืออำนาจเกิดใหม่ จีนนะครับท้าทายระเบียบโลกนะที่ถูกสร้างขึ้นมา เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงในประเด็นที่สองเรื่องที่สองนะครับก็คือเรื่องของความไม่เท่าเทียม ความไม่เสมอภาคช่องว่างความเหลื่อมล้ำนะครับนะทางเศรษฐกิจการเมืองสังคมนะและความขัดแย้ง คือทางพิธีกรก็ถามความเห็นนะถึงเรื่องของการคาดการณ์ถึงความไม่เสมอภาคหรือความเหลื่อมล้ำความขัดแย้งภายในจะแสดงออกมาในการเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายนนี้หรือไม่นะ ทางนายเรดาริโอก็กล่าวว่านะครับเขาก็ไม่ทราบนะครับว่าใครเนี่ยจะได้รับการเลือกตั้ง นะครับหรือมากกว่านั้นนะแต่เขาคิดว่าไม่ว่ากรณีใดเนี่ย เขาบอกว่าคุณกำลังจะมีการขาดดุลงบประมาณขนาดใหญ่นะที่กำลังจะมาในภายภาคหน้าแน่นอน มีความแตกต่างทางอุดมการณ์ และเมื่อเขามองไปที่ความขัดแย้งนะซึ่งได้ศึกษาย้อนกลับไปในห้าร้อยปีนะครับ วงรอบของวัฏจักร ถ้าคุณมองไปที่รูปแบบ เฉพาะเหล่านั้นนะครับมันมีความเสี่ยงนะของความขัดแย้งที่เลวร้าย มุมมองที่เลวร้ายที่สุดนะครับอาจจะเป็นสถานการณ์ ซึ่งพวกเราเนี่ย ไม่มีผู้ชนะที่ชัดเจนนะครับของการเลือกตั้ง และพวกเราก็ไม่มีกระบวนการนะครับนะที่ชัดเจนสำหรับ จะได้มาของผู้ชนะของการเลือกตั้งนั้น เขาบอกว่าถ้าไม่มีกระบวนการที่เห็นพ้องต้องกันนะและมีความขัดแย้งจำนวนมากนะเกี่ยวกับว่าคุณจะแก้ไขลักษณะสิ่งนั้นอย่างไรนะครับคุณอาจสามารถมองเห็นสิ่งที่เลวร้ายเกิดขึ้น ถ้าสิ่งนั้นเป็นสถานการณ์นะครับที่ซึ่งมีอำนาจทางการเมือง นะหรือว่ามีหนึ่งรัฐนะครับที่ใช้เจ้าหน้าที่ความมั่นคงของชาติ และสิ่งต่างๆทั้งหมดเหล่านี้นะคุณก็จะสามารถแก้ไขความ ห่าง นะนี้ได้อย่างไร สิ่งนั้นอาจจะเป็นความเสี่ยงแบบสุดขั้วนะครับที่มันมีอยู่ นะของความเป็นไปได้ นะตัวเขาไม่ได้พูดว่าความน่าจะเป็นคือ แต่มันเป็นเรื่องใหญ่นะครับอันนี้มุมมองของนายเรดาริโอนะครับ และ ทางพิธีกรก็ถามว่านักลงทุนเนี่ยนะจะเตรียมตัวอย่างไรนะครับกับสิ่งนี้นะเรื่องของไอ้ปัญหา ทางช่องว่างนะ เรื่องปัญหาความขัดแย้งทาง การเมืองสังคมภายในเนี่ย ทางนายเรดาริโอก็กล่าวว่าพวกเราต้องประจักษ์ความจริงว่าพวกเรากำลังอยู่ในช่วงระยะเวลานะครับ ของความเสี่ยงใหญ่ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการรู้ นะครับหรือทราบว่า จะกระจายความเสี่ยงได้อย่างไร นะเพื่อที่จะกระจายความเสี่ยงนะครับอาจจะโดยประเภทของสินทรัพย์ นะครับหรือว่ากระจายความเสี่ยงนะโดยแยกเป็นประเทศนะครับ โดยการกระจายความเสี่ยงนะด้วยค่าสกุลเงิน นะครับนะหรือว่าเป็นการกระจาย ความมั่งคั่งนะครับนะ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะที่จะประสบผลสำเร็จนะครับของความสมดุล การกระจายความเสี่ยงนะเป็นนกลไกที่มหัศจรรย์ นะของหนทางที่ดีนะที่จะลดความเสี่ยง โดยปราศจากการลดค่าคาดหวังนะครับของผลตอบแทนนะครับ ก็คือโดยสรุปนะครับมุมมองของนายเรดาริโอเนี่ยเขาก็เป็น เขาก็ไม่ได้มองสถานการณ์ดีเท่าไหร่นะ เขาก็มองว่าสถานการณ์นะในสหรัฐเนี่ยนะอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการเลือกตั้งนะประเด็นปัญหาการเมืองภายในเนี่ยอาจจะไม่ได้ผู้ชนะที่เห็นชัดเจนหรืออาจจะมีการโต้แย้งกันนะครับ <laughs> ว่าใครชนะ หรือมีการโกงการเลือกตั้งหรือไม่นะประมาณนี้นะครับ แล้วใครจะเป็นผู้ตัดสินมันมีกระบวนการอะไรที่จะตัดสินนะครับแล้วทำให้มันสงบลงได้ คราวนี้ทางพิธีกรเขาก็ถามว่าเอาแล้วคนทั่วไปจะป้องกันไอ้ลักษณะของความขัดแย้งแบบนี้นะ ปัญหาความวุ่นวายแบบนี้ได้อย่างไรนะซึ่งนายเรย์ ดาลิโอบอกว่าอันดับแรกคุณต้องต้องยอมรับนะต้องประจักษ์ความจริงก่อนว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงระยะเวลาของความเสี่ยงใหญ่ Great Risk นะครับความเสี่ยงใหญ่ และสิ่งสำคัญสุดก็คือการรู้หรือทราบว่าเราจะต้องมีการกระจายความเสี่ยงอย่างไร นี่มุมมองของเขานะครับต้องมีการกระจายความเสี่ยงอย่างไรกระจายความเสี่ยงโดย ประเภทของทรัพย์สินนะที่ผมบอกแล้วนะถ้าเรามองในบ้านเราก็กระจายนะเรื่องของสภาวะไอ เงินฝืดเงินเฟ้อเงินเฟ้อมโหฬารเศรษฐกิจตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่เขาเรียกว่ากระจายความเสี่ยงโดยประเภททรัพย์สิน อาจจะมีเงินสดมีทองคำมีหุ้นมีพันธบัตรรัฐบาลมีอาหารมีอะไรเงี้ยนะครับพูดถึง กับกระจายความเสี่ยงโดยโดยประเทศนะอันนี้หมายถึงว่าถ้านักลงทุนรายใหญ่ๆเนี่ยนะครับอาจต้องมี การกระจายสินทรัพย์ไว้ในหลากหลายประเทศ นะหรือว่ามีการกระจายความเสี่ยงโดยค่าสกุลเงินนะก็ถือหลายค่าสกุลเงิน นะครับ ก็เขาบอกการกระจายความมั่งคั่งอ่ะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด มองเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อมันมีภัยมีอะไรที่มีความไม่แน่นอนสูง อย่างมุมมองของมหาเศรษฐีก็บอกว่าทุกคนก็ป้องกันตัวเองได้นะโดยการกระจายความเสี่ยงเพราะว่าการกระจายความเสี่ยงเป็นกลไกที่มหัศจรรย์ของหนทางที่ดีที่จะลดความเสี่ยงโดยปราศจากการลดค่าคาดหวังของผลตอบแทนนั่นเองนะนี่เข้านะครับ จึงเล่าสู่กันฟังให้ทุกท่านได้พินิจพิจารณานะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามและสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ